อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ภาษาทิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด ก่อนจะสรุปดูตรงนี้ก่อนเพื่อ รอ เจ้าอาวาสได้มาหรือยัง เนี่ยไม่ใช่นะ เจ้าวาดมาก็จะประชุมสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ มาดูครับความเสื่อมด้วยความเจริญแห่งพระพุทธศาสนาครับ ความเสื่อมด้วยความเจริญ นะครับมี กี่หน้าดูก่อนนะ เพิ่งรวมเสร็จแมปเมื่อกี้เนี่ยไฟฟ้าก็ดับปุ๊บกำลังจะปริ้นงาน สิบสี่หน้านะครับ สิบสี่หน้ามาไล่ดูว่าในพระไตรปิฎกเล่มใดบ้าง พูดถึงความเสื่อมและความเจริญแห่งพระพุทธศาสนาครับ เริ่มจากนี่ครับ เหตุหนึ่งอย่าง เป็นคู่ครับ ที่เป็นคู่ก็คือเป็นเหมือนยมกนะ อย่างที่หนึ่งคือความเสื่อม เป็นอย่างไรความเจริญเป็นอย่างไร ก็เลยเป็นคู่ครับ เป็นเหมือนยมกนะครับธรรมเหล่านี้เป็นธรรมเหมือนยมกนะครับ เป็นคู่คู่ ความเสื่อมก็อย่างหนึ่งความเจริญก็อย่างหนึ่งตรงข้าม ดูครับ เหตุหนึ่งอย่างในพระไตรปิฎกอังคุตตรนิกายเอกกนิบาตเล่มที่ยี่สิบข้อหนึ่งร้อยสิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า นาหังภิกขเวอัญญังเอกธัมมัมปิ สมนุปัสสามิโยเอวังสัทธัมมัสสะสัมโมสายะอันตังระทานายะสังวัตติ ยะถายิทังภิกขเวปมาโทปมาโทภิกขเวสัทธัมมัสสะสัมโมสายะอันตังระทานายะสังวัตติ ป้ายสีไว้ก่อนนะครับนี่ครับ เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมสลายเพื่อความอันตรธานไปแห่งพระสัทธรรมเหมือนความประมาทนี้เลยความประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญ หายไปแห่งพระสัทธรรมครับ ความประมาททำให้ศาสนาเสื่อมครับ ตรงข้ามครับนี่ครับข้อต่อไปดูไวๆนะครับ ดูไม่ยากครับคำคำพูดเหมือนกันครับ ความไม่ประมาทนี่ครับ ดูสุดท้ายนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวจะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะครับ ไม่ต้องเขียนไม่ต้องจดครับ ความไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความ ดำรงมั่นไม่เสื่อมสูญไม่หายไปแห่งพระสัทธรรม เมื่อไม่ประมาทพระศาสนาก็ไม่เสื่อมอันนี้เป็นเป็นเป็นบุคคลหรือเป็นสภาวะธรรมหรือเป็นอะไรครับนะครับ อะไรครับ พระศาสนาเสื่อมเพราะความประมาทความประมาทนี่เป็นธรรมะหรือเป็นบุคคล เป็นธรรมะนี่ ความความกับความอย่างนี้เป็นคนผู้สิ เป็นบุคคลน่ะ ความประมาท เพราะความประมาทคือความไม่มีสตินั่นแหละครับ ต่อไปครับเหตุหนึ่งอย่างคู่ที่สองครับ ผมป้ายที่นี่เลยนะจะได้ง่ายนะ ป้ายตรงตำแหน่งเลยนะครับหนึ่งประมาทสองโกสัจชังความขี้เกียจครับ พูดให้เพราะหน่อยก็ความเกียจคร้าน ถ้าพูดเอาใจหน่อยก็ความยังไม่ขยันครับ เป็นเหตุแห่งพระสัทธรรมเสื่อมครับ ต่อไปครับตรงข้ามก็คือวีริยางรัมโพ ปรางรบความเพียรครับ ปรารภความเพียร ผู้เกียจคร้านทำให้ศาสนาเสื่อมผู้มีความเพียรทำให้พระศาสนาไม่เสื่อมคำว่าไม่เสื่อมนี่คือเจริญใช่ไหม หรือยังไง คำว่าไม่เสื่อมนี่คือเจริญใช่ไหม เลอ เพิ่งจะรู้นะความไม่ความความไม่ไม่เสื่อมในความเจริญ <laughs> มันคงที่มันมีกลางๆก็มีนะ นะครับ อะไร ไม่จางหายไป ไม่จางหายไปคือเสื่อมหรือไม่เสื่อม อ๋อ ต่อมาคู่ที่สามครับดูไวๆครับนี่ครับดูอาทิตย์ตรงนี้เลยนะครับ มหิจฉตาความมักมากครับ ความเป็นคนมักมาก เป็นเหตุทำให้ศาสนาเสื่อมแล้วก็นี่ครับ อปิชตาความเป็นผู้มักน้อยครับ คนมักน้อย ศาสนาเจริญเหตุหนึ่งอย่างคู่ที่สี่ครับอสันตุถิตาอสันตุถิตานะความไม่ สันโดษ ไม่สันโดษในปัจจัยสี่นั่นแหละครับ แล้วก็สันตุสิตาความสันโดษในปัจจัยสี่ ทำให้ศาสนาเจริญความไม่สันโดษทำให้เสื่อมความสันโดษทำให้เจริญ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดทุกคู่ครับอันนี้เหตุหนึ่งทั้งหมดนะครับ ต่อไปครับอโยนิโสมนสิการทำให้ศาสนาเสื่อม โยนิโสมนสิการทำให้ศาสนาเจริญ ต่อไปครับคู่ที่หกครับอสัมปชัญญะ อะไรคืออสัมปชัญญะครับ ความไม่รู้ครับ ความไม่รู้สัมปชัญญะแปลว่าปัญญาสัมปชัญญะแปลว่าอวิชชาครับ ความไม่รู้แต่ไม่รู้ท่านจะแปลอย่างไรครับท่านก็เลยแปลทับศัพท์ความไม่มีสัมปชัญญะอันนี้คัดมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่เราเรียนนะครับ ก็ท่านใช้ภาษานี้เอาภาษานี้ให้ท่านนะ ต่อมาครับสัมปชัญญะความมีสัมปชัญญะทำให้ศาสนาเจริญคู่ที่เจ็ดครับ ปาปมิตตตาความมีมิตรไม่ดี มีมิตรชั่ว เป็นหรือพูดทับศัพท์ก็ความมีบาปาปมิตรครับ เป็นทางเสื่อม ต่อมาครับกัลยาณมิตรตาความมีมิตรดี เป็นเหตุให้เจริญ คู่ที่แปดครับ นี่ครับอันนี้ยาวหน่อยครับอันนี้ยาวหน่อยนะ นี่ครับ อนุโยโคมันประกอบมันกระทำอกุศลานังธัมมานังซึ่งบาปอกุศล ขยันทำบาปอกุศล แต่ไม่ขยันทำกุศลครับ ทำแต่กุศลแต่ละเลยการกระทำขอไปทำแต่บาปอกุศลแต่ไม่ทำบุญกุศลทำให้พระศาสนาเสื่อม นะครับต่อไปตรงข้ามครับตรงข้ามนี่ครับ ไม่ทำบาปอกุศลทำแต่บุญกุศล นะครับโดยท่านบอกว่าทำแต่บุญกุศลแล้วก็ไม่ทำบาปอกุศลทำให้พระศาสนาเจริญครับ นี่เหตุหนึ่งอย่างนะมาจากที่เดียวกันหมดเรียงลำดับข้อปรื๊ดเลยนะ ข้อแรกข้ออะไรดูนะ นี่ครับ อังคุตตรนิกายเอกกนิบาตหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เห็นไหมครับเรียงไปตามข้อเลยครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป็นธรรมที่เป็นเหตุแห่งความเสื่อมและความเจริญ ครบแล้วครับ กี่คู่ครับ กี่คู่ครับ กี่คู่กี่คู่ เนี่ยคู่ที่แปดก็บอกเนี่ยยังตอบไม่ได้หาคำตอบยังไม่ได้อีกเลยเนี่ย ตอนนี้ให้เขียนครับ ให้เขียนครับ เขียนแค่ คู่คู่เขียนเป็นคู่คู่เอาแต่ตรงนี้ครับ ประมาทไม่ประมาทครับ ประมาทไม่ประมาท คู่ที่หนึ่งครับ เหตุพระศาสนาเสื่อมและเจริญคู่ที่หนึ่ง ประมาทไม่ประมาทรู้แล้วมั้งอันไหนเจริญอันไหนเสื่อมอะ จะไปแปลกลับข้างก็แล้วแต่นะ หลวงพ่อในหนังสือคู่มืออยู่ไหนไม่เอามามีไหม อ๋อเอามาซ่อนเอาไว้ก่อนนี่พร้อม เอามาลองเขียนเอามาลองเขียนลองเขียนได้ แต่อย่าเขียนใส่ในหนังสือครับเอากระดาษหากระดาษสมุดจดมาจด ตั้งแต่มาอบรมเนี่ยใครจดใส่สมุดเต็มไปหนึ่งเล่มหนึ่งหัวแล้วยกมือ สองหัว สามหัว สี่หัว อ๋อส่วนใหญ่จะได้ประมาณสามหัวสามเล่มนะ ถ้าบ้านนอกเขาเรียกหนึ่งหัวสองหัว นะ ในเมืองก็เรียกหนึ่งเล่มสองเล่ม ไม่รู้คำว่าหนึ่งเล่มกี่หน้าก็ไม่รู้ หนึ่งประมาทคู่กับไม่ประมาทสองครับ ขี้เกียจคู่กับขยันครับ เอาภาษาไทยเลยก็ได้ครับ ขี้เกียจคู่กับขยัน ต่อไปครับ มักมาก กับมักน้อยครับ มักมากกับมักน้อย ต่อไปครับคู่ที่สี่ ไม่สันโดษกับสันโดษ ไม่สันโดษกับสันโดษ ต่อไปครับ เอาเว้ยอันนี้ยัง อันนี้อันนี้แก้นะเนี่ยขอแก้ก่อนนะเนี่ยนะ อันนี้ยังแปลทับศัพท์ของเดิมอยู่นี่นี่นี่ อันนี้ก็คือ ไม่ใคร่ครวญกับใคร่ครวญครับ ไม่ใคร่ครวญกับใคร่ครวญ ต่อไปคู่ที่หกครับ ไม่รู้กับรู้ครับ สัมปชัญญะนี่แปลว่ารู้นะครับไม่รู้กับรู้ และคู่ที่เจ็ดครับ คบมิตรชั่วและคบมิตรดีครับ คบมิตรชั่วก็ชวนไปไหนก็รู้คบมิตรดีก็ชวนมาเรียนพระไตรปิฎก คบมิตรชั่วก็ได้ยินข่าวว่าจะไปเรียนพระไตรปิฎกโอ้ยไปเรียนทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียนกันแล้วมันล้าสมัย อะไรประมาณเนี้ยนะ ใครทักท้วงห้ามเพื่อนไม่ให้มาเรียนพระไตรปิฎกเกิดชนะจะ เป็นคนมืดบอดครับ มืดมามืดไปเนาะ ต่อไปคู่ที่แปดสุดท้ายครับ ทำแต่บาปไม่ทำบุญครับ ทำแต่บาปไม่ทำบุญ และ อันนั้นทำบาปไม่ทำบุญไม่ใช่คู่กันนะทำแต่บาปไม่ทำบุญคู่กับทำแต่บุญไม่ทำบาปครับ ถ้าเอาคู่สักก็หนึ่งทำบาป คู่กับทำบุญอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้สั้นเข้าครับ ต่อไปเหตุสองอย่างครับเนี่ยนะครับสองอย่างมาดูนะครับอันนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมป้ายสีณตำแหน่งที่สำคัญนี่นะครับ เหตุสองอย่าง เทธรรมเทเมภิกขเวธัมมาสัทธัมมัสสะสัมโมสายะอันตังระทานายะสังวัตติภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมสลายเพื่อความอันตรธานไปแห่งพระสัทธรรมคือหนึ่ง ทุนนิขิตตัญจะปะทะพยัญชนะ จานอักษรผิดครับ จานอักษรผิดเขียนอักษรผิดครับ สองอัตโถทุนนีโตแปลผิดครับ หนึ่งจำมาผิดสองตีความผิดนะพูดง่ายๆนะ หนึ่งจำมาผิดสองตีความผิดอันนี้ทางเสื่อมนะคู่กับ เจริญครับอันนี้ยังไม่ได้บอกคู่กับนะเพราะว่าสองต้องข้างหน้าก็สองข้างหลังก็สองนะครับ หนึ่งจำมาผิดสองตีความผิด คู่กับ จำมาถูกแล้วก็ตีความถูกครับ เหตุสองมันจะขยายออกกว้างๆกว้างๆไปเลยนะเหตุสองเหตุสามเหตุสี่เหตุห้าไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ จำมาผิดตีความผิด เป็นเสื่อม จำมาถูกตีความถูกเป็นเจริญครับ หมดแล้ว มีอันเดียวครับ สองอย่างหนึ่งคู่เท่านั้นครับต่อไปสี่อย่างครับ สี่อย่างอันนี้โอ้โหยาวมากเลยครับเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องป้ายหรอกครับแต่ลายตาครับทั้งหมดนี่เลยครับเนี่ย เว้นแต่ย่อหน้าแรกนะครับจตังโรเมภิกขเวธัมมาสธัมมสสโมสายะอันตรธานายะสังวัตตันติ ธรรมสี่อย่างเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความเสื่อมสลายเพื่อความอันตรธานไปแห่งพระสัทธรรมอันนี้ตัดคำไม่ถูก เดี๋ยวไปแก้ก่อนนะค่อยส่งให้นะ ตอนนี้เพิ่งทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาหลายอย่างครับ เมื่อคืนนี้ก็ทำใบประกาศนียบัตรแปดสิบเจ็ดคน <laughs> ว่าจะส่องมาเดินมาส่องซะหน่อยดีนะก็ส่งภาพให้ดูโอ้ตรวจก็มีทำช่วยกันทำ หลายคนอยู่เมื่อคืนเนี่ยตรวจข้อสอบครับ ข้อสอบทางไกลเห็นส่งมา เป็นร้อยกว่านะมั้ง หรือไม่ถึงร้อยก็ไม่รู้นะเห็นส่งมาขึ้นเลขหลักร้อยกว่าเกือบสองร้อย บางคนก็ส่งมาหลายใบที่แยกกันนะคือใช้โทรศัพท์ถ่ายบังเงา หลอดไฟฟ้าครับ <laughs> ไม่รู้จะอ่านยังไงถ่ายก็ไม่ชัดด้วยแล้วก็เอาโทรศัพท์เล็งถ่ายก็บังเงาอีกครับ อ่านก็ไม่เห็น แทนที่จะวางเอียงๆสักหน่อยแล้วค่อยถ่ายนะ ถ่ายแบบบังเงามาเลยนะ นะครับอ่าทีนี้มาดูครับเนี่ยครับเหตุทำให้พระศาสนาเสื่อมสี่อย่างครับ นี่ครับ ทุกขหิตังสุตตันตังปริยาปุนันติทุนนิขิตันเออเหมือนคล้ายๆเมื่อกี้นะดูภาษาไทยเลยแล้วกันนะครับหนึ่ง เล่าเรียนสุตตะคือพระไตรปิฎกนะครับเล่าเรียนพระไตรปิฎกนี่มนตรงนี้เลยครับ เอาไหนเก้าอี้เอาให้ตั้งโอ้โหไปนู่นเลยงานนี้ เข้าป่าเข้าพงไปเลยเอาออกมาหน่อย นิมนต์อาจารย์มานิมนต์ท่านเข้ามาเลยข้างหน้านี่เลย คุยรอให้เฉยนะคุยรอเวลามาได้เลย อ่าฝั่งละสองรูปก็ได้ชิดมาด้านนี้ จะนั่งบังหน้าพระเจ้าเป๊ะก็ใช้ได้ เอา เจ้าหน้าทีวีก็จะไปบังทีวีเนาะ นิมนต์ทางนี้ครับนี่ครับ ทีมงานนิมนต์ทางนี้ครับนี่เข้ามานี่ก็ได้แอบข้างหน้าหน่อยก็ได้เอาถ้าตรงนี้ไม่ตรงก็ อย่าชิดกันมากชิดมาด้านนี้ อ่านิมนต์ทางนี้ครับ คุยรอเวลาครับ กำลังเล่าเหตุพระศาสนาเสื่อมพระศาสนาเจริญครับ หนึ่งเล่าเรียนสุตตะ ก็คือสุตตะเคยะวิยกรณะนั่นนะครับแต่ว่าท่านเอาสั้นๆคือสุตตะ เรียนพระสูตรหรือเรียนพระไตรปิฎก ตามที่เรียนสืบสืบกันมาผิดลำดับโดยพยัญชนะ ผิดลำดับโดยอรรถะ นะครับแล้วก็บอกว่าแม้อรรถ ที่มาจากบทพยัญชนะที่จำมาไม่ดี เวลาถ่ายทอดขยายความหมายก็ไม่ดีตามไปด้วยพูดง่ายๆว่า เรียน อักษรมาผิด สอง ครูบาอาจารย์สอนตีความมาผิดครับ ข้อสองครับ ได้เรียนมาก็จริงผิดแล้วยังไม่พอกลายเป็นคนว่ายากดื้อด้าน คิดว่าตัวเองมีความรู้มากใครว่าอะไรก็ไม่ฟังนะครับถือทิฏฐิถือมานะไม่ยอมใคร เพราะความเป็นคนศึกษามามาก นะครับว่ายากไม่ทนต่อคำคำสั่งสอน ไม่รับคำสั่งสอนโดยความเคารพ ข้อสามครับแม้จะเป็นพหูสูตรเรียนจบไตรเพททรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา แต่ถ่ายทอดไม่เคารพครับตำหนิแต่ข้ออรรถตำหนิแต่ข้อธรรมครับ สอนไปตำหนิไปสอนไปตำหนิไป และข้อสี่ครับ ต่อให้เป็นพระเถระแต่กลายเป็นผู้มักมากเป็นผู้ย่อหย่อนเป็นผู้นำโอกมนธรรมทอดธุระในวิเวกไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่รู้แจ้ง หมู่คนรุ่นหลังพากันทำตามอย่างภิกษุ ผู้เช่นนั้น นะครับกลายเป็นเหมือนกันอันนี้เหตุแห่งความเสื่อมตรงข้ามเหตุแห่งความเจริญครับ ต่อไปครับเหตุห้าอย่างคู่ที่หนึ่งครับ พระศาสนาเสื่อมห้าอย่างต่อไปนี้ครับหนึ่งณสักขจังธัมมังสุนาติไม่ฟังธรรมโดยเคารพพอมีคนพูดธรรมะ ไม่ได้อยู่ต่อหน้าเขาไม่ได้เจาะจงเราพอได้ยินก็เลยเดินหนีครับ เรียกว่าไม่เคารพไม่เหมือนพระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้าได้ยินภิกษุทั้งหลายกำลังเทศแสดงธรรมอยู่พระพุทธเจ้าประทับสงบนิ่งฟังจนจบ แล้วค่อยเดินค่อยเสด็จต่อไปนะครับ ส่วนพวกเราถ้าไม่ได้เรียกเจาะจงว่าให้เป็นผู้ฟังธรรมก็ไม่ฟังได้ยินอยู่แต่ไม่ฟัง แม้แต่ให้มานั่งอยู่ต่อหน้าองค์แสดงธรรมก็ฟังไม่เคารพนะครับ สองครับเวลาเรียนก็เรียนไม่เคารพครับ ให้เรียนก็เรียนครับ เดี๋ยวนั่งหลับเอาไปไหนไอ้ตั้งนั่งหลับไปไหนละ ทำนู่นทำนี่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเมื่อลอย นะครับไอ้ควรที่จะจดก็ไม่จดควรที่จะจำก็ไม่จำข้อสามครับไม่ทรงจำธรรมโดยเคารพต่อให้ทรงจำมาได้อยู่เมื่อเขียนไปแล้วก็วางทิ้งทั่วครับกระดาษที่เขียนนะครับ นะอาจารย์ผมท่าน สั่งนักสั่งหนา ถ้าเห็นผ้าสีเดียวกับผ้ากาสาวพัดแม้เป็นเศษชิ้นผ้าขาดหมาคาบไปเล่นหรือเช็ดเท้าเช็ดอะไรก็แล้วแต่หรือร่วงหล่นอยู่ตามพื้นดิน ให้หยิบพาดกิ่งไม้ไว้เบื้องสูงๆครับแม้จะไม่ใช้ประโยชน์ถ้าใช้ประโยชน์ก็ไปซักใช้ซะถ้าไม่ใช้ประโยชน์ขาดหลุดลุ่ยแล้วก็หยิบพาดไว้ที่กิ่งไม้อย่าให้ตกต่ำนะแม้แต่การจานจารึกอักษรที่เป็นพระธรรมคำสอนพระเจ้าแม้จะฉีกขาดแล้วก็ตาม นะครับก็ให้เหน็บไว้ในที่สูง ต่อมาสี่ครับไม่ใคร่ครวญอรรถแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้วโดยเคารพ ไม่ใคร่ครวญไม่นำมา พิ พิเคราะห์วิเคราะห์วิจารณ์ดูว่าอันนี้เหตุของธรรมคืออะไรผลของธรรมคืออะไรและห้าครับ รู้อรรถรู้ธรรมแล้วก็จริงแต่ไม่ประพฤติปฏิบัติตามโดยเคารพครับ ห้าอย่างนี้เสื่อมครับต่อไปทางเจริญตรงข้ามครับเรียนฟังธรรมก็ฟังโดยเคารพเรียนธรรมก็เรียนโดยเคารพทรงจำธรรมโดยเคารพใคร่ครวญอรรถแห่งธรรมโดยเคารพรู้อรรถรู้ธรรมและประพฤติปฏิบัติตามโดยเคารพนี่เหตุแห่งความเจริญไปอย่างนี้ คู่ที่สองครับ ดูภาษาไทยเลยนะครูบาอาจารย์มาพร้อมแล้ว จะได้ประชุมครับ เหตุแห่งความเสื่อมก็คือไม่เรียนธรรมคือสุตตะเคยะเวยากรณคาถาอุทานะอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมะและเวทันละเมื่อนวังคะสัตุศาสตร์ทั้งเก้าประการนี้ไม่มีใครเรียนไม่มีใครส่งไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเคยได้ยินจากปากใครแสดงว่าพระสัทธรรมเสื่อมแล้วครับ เสื่อมไปแล้ว ต่อมาครับแม้จะเรียนมาแต่ไม่แสดงธรรมที่ได้เรียนได้ฟังมาโดยพิสดารเวลาจะแสดงก็แสดงเพียงย่อๆนะครับ ต่อมาครับสาม ไม่อธิบายขยายความที่ได้ยินได้เรียนมาโดยพิสดารสี่ ไม่นำมาท่องบนสาธยายทบทวน แล้วก็ห้าไม่ตรึกไม่ตรองไม่เพ่งตาม เนื้อความของธรรมตามที่ได้สดับมานะครับอันนี้คือเสื่อมตรงกันข้ามก็คือเจริญ ต่อไปคู่สุดท้ายครับนี่ครับ เหตุแห่งพระศาสนาเสื่อมห้าอย่างคู่ที่สามครับดูภาษาไทยนะครับ หนึ่ง เราเรียนมาจริงแต่เรียนมาไม่ค่อยถูกครับ เราเรียนมาทุกอย่างไม่ค่อยถูกไม่ถูกโดยพยัญชนะ ไม่ถูกโดยอรรถะ สองว่ายาก สาม เป็นพหูสูตรเรียนจบคัมภีร์แต่ว่า ไม่มีธรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสำหรับตัวเองครับเรียนมาเยอะแต่ไม่ได้น้อมนำมาให้เป็นธรรมเป็นที่พึ่งแก่ตัวเองเลยแม้แต่ข้อเดียวครับนิสัยอย่างไรพฤติกรรมอย่างไรเดิมๆแม้จะได้เรียนจบอันนั้นจบนี้มาจริงแต่พฤติกรรมไม่เคยเปลี่ยนเป็นอย่างเป็นอย่างอื่นเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการครับ ไม่เคารพธรรมที่ได้เรียนมาแล้วด้วย นะครับสี่ครับเป็นพระเถระก็จริงนะครับแต่เป็นผู้มักมากผู้ประพฤติปฏิบัติตามกลายเป็นเหมือนกันหมด และห้าครับเมื่อสงฆ์แตกแยกกัน มีการด่ากันมีการบริพาทกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราเห็นไม่ไปหาอุบายวิธีสมัครสมานสงฆ์ผู้แตกแยกกลับไปเข้าข้างผู้แตกแยกครับ อย่างนี้ก็ทำให้ศาสนาเสื่อมคนที่เลื่อมใสอยู่ก็ไม่เลื่อมใสคนไม่เลื่อมใสไม่ต้องกล่าวถึง แล้วก็ตรงกันข้ามก็เป็นเหตุแห่งพระศาสนาเจริญครบทั้งหมดครับมีทั้งหมดสิบสี่หน้า เดี๋ยวผมไปตรวจแก้คำถูกผิดเรียบร้อยนะครับก็จะส่งให้ทางไลน์กลุ่ม ไว้ศึกษาเพิ่มเติมต่อไปนะครับเอาละตอนนี้พร้อมเพรียงกันดีแล้วครับต่อไปก็จะมาพูดคุยประชุมกันนะครับ กล้องอยู่ไหนครับกล้องอยู่ไกลเหลือเกินครับ ให้กล้องมาตั้งก็ยังไม่ได้เอามาอีกตัวหนึ่ง ก็เลยไม่เห็นหน้าครูบาอาจารย์เนี่ย อันโน้นมันก็ไปโน่นแต่ไม่ออกนี่ อันนั้นถ่ายทอดอะไร ซูมใช่ไหม ซูมไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ เอา เอาพวกเราเนี่ยก่อนนะ ถึงไหมนะเห็นไหมนะหน้านะ เห็นนะแต่ว่าในรายกลุ่มหลักเนี่ยไม่มีเห็นนะ ฮะ เอาละมาประชุมครับ อันนี้ จบแค่นี้ก่อน อันนี้มันก็ถ่ายทอดไม่ได้เพราะไม่มีภาพ ปิดอันนี้ก่อน นะครับปิดไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมาต่อนะครับเพราะว่าจะสรุปทั้งหมดแล้วก็ ปิดเรียนที่นี่ครับพรุ่งนี้ก็ ทำโครงการ ปิดโครงการพร้อมกับรับใบวุฒิบัตร ขอไมค์ ไมค์อยู่ไหน มาเอาไมค์มา